ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องรถไถคนจนอีกแล้วนะครับวันนี้มาอยู่กับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับวันนี้อัปเดตวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับเวลาเย็นๆนะครับ พี่ชัยมีของดีๆสวยๆมานำเสนอนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องเครื่องโครงนะครับหก หกเดือนนะครับ เอฟ ซี นะครับ ตัวนี้ลูกค้าออกไปไม่ส่งนะครับเนาะพี่ชัยก็เลยตัดยึดเข้ามานะครับมามาฟังเสียงเครื่องใหม่กันเลยนะครับตัวนี้จะเป็น แซด พี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ ตัวนี้จะเป็น แซด พี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับสภาพสวยๆนะครับพี่ชัยเพิ่งยึดเข้านะครับมาพร้อมกับการนก เอ็น ที หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับเกียร์กลางนะครับสภาพสวยๆนะครับ เครื่องโครงหกเดือนนะครับตัวนี้จะเป็น แซด พี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้ถังเหล็กนะครับ เอฟ ซี นะครับตัวนี้จะเป็นถังเหล็กนะครับ สวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี ถามบอกพี่ชัยติดเครื่องให้ฟังบ้างนะครับพี่ชัยก็ติดเครื่องให้ฟังแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ แซด พี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ นะครับ เครื่องหกเดือนนะครับ ตัวนี้พี่ชัยจัดให้เลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ เครื่องใหม่ๆนะครับ เฉพาะเครื่องนะครับ เอฟ ซี ฟังดีๆนะครับ แซด พี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับถังเหล็กนะครับเครื่องหกเดือนนะครับตัวนี้พี่ชัยจัดให้เลยนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น จะเป็นโครงนะครับ เอ็น ที หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับนกนะครับเกียร์กลางนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับสวยจริงๆนะครับ เอฟ ซี นะครับ ตัวนี้ไม่เคยได้ลงนาเลยนะครับสภาพสวยๆนะครับมาพร้อมกับ ยางกับกระทะซิ่งเลยนะครับตัวนี้พี่ใจให้เลยนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับสนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับวันนี้พี่ชัยอาจจะเสียงคอแหบๆหน่อยนะครับเสียงไม่ค่อยได้ยินชัดนะครับพี่ชัยจะเริ่มไม่สบายแล้วนะครับ เอฟ ซี ร้อนจัดมากเลยนะครับ หลายๆที่ก็ฝนตกกันนะครับบ้านพี่ชัยก็ตกมาสอง สอง สองครั้งนะครับแล้วก็ ร้อนเลยนะครับเนาะ ตอนนี้ก็มีสินค้ามานำเสนอนะครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับตัวนี้จะเป็นโครงช้างสยามนะครับโครงช้างสยามหางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดนะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที เก้าสิบ นะครับสภาพเดิมๆนะครับหลายๆท่านก็เอาไว้ดึงน้ำดึงอะไรกันนะครับยังไงพี่ชัยก็ฝากร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามไว้ด้วยนะครับ อาร์ ที เก้าสิบ นะครับตัวนี้พี่ชัยให้เลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ โครงกระทิงแดง เค เอส เจ็ดสิบสอง นะครับ สภาพอัพใหม่ผ่าใหม่นะครับโครงสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับพี่ชัยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่คอยให้กำลังใจช่องรถไถคนจนมาโดยตลอดนะครับวันนี้ก็จังหวัดนครสวรรค์นะครับก็ปิดไปนะครับ เครื่องยันมาร้อยยี่สิบนะครับโครงกระทิงแดง เค เอส นะครับพี่ชัยก็ขอขอบคุณนะครับ ที่มาอุดหนุนร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี จากจังหวัดพิษณุโลกนะครับเนาะ ตั้งตั้งใจ เอฟ ซี ตั้งใจจะมาเอาตัวเดียวนะครับพอมาเห็นเครื่องปุ๊บพี่ชัยผมเอา อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ เก้าสิบห้า ตัวนึงเลยนะครับจัดไปสองตัวนะครับพี่ชัยก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่คอยให้กำลังใจช่องรถไถคนจนนะครับพี่ชัยก็จะสรรหาสิ่งดีๆราคาถูกๆมาให้ เอฟ ซี กันนะครับ หวยตั้งใจจะซื้อหวยนะครับ เอฟ ซี ซื้อเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ถูกนะครับซื้อ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม นะครับออก เก้าเก้า นะครับโอ้โหพี่ชัยนี่ หมดคำซิว่า <laughs> นะครับหลายๆท่านก็คงถูกกันนะครับเนาะพี่ชัยก็ดีใจด้วยนะครับพี่ชัยซื้อมา ตั้งแต่อายุสิบแปดนะ เอฟ ซี นะตอนนี้พี่ชัยสี่สิบสอง สี่สิบสามแล้วนะครับไม่เคยถูกสักทีนะครับสองตัวก็ยังไม่เคยถูกนะครับ พี่ชัยว่า ไม่มีดวงทางนี้แล้วนะครับ เอฟ ซี พี่ชัยว่าจะเลิกซื้อแล้วนะครับเนาะเสียดายเงินนะครับเนาะอ่ะมาดูตัวต่อไปนะครับตัวนี้จะเป็น วาย เอ็ม กองทองหนึ่งร้อยสิบห้านะครับมือหมุนหน้านะครับอ่ะ เอฟ ซี ขอฟังเสียงยันมาหน่อยลูก อ่า เอฟ ซี ขอมาเยอะนะครับบอกพี่ชัยติดให้ฟังเสียงหน่อยนะครับพี่ชัยก็ ติดให้ฟังเลยนะครับยันมาหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ เจ้าโลกนะครับ วาย เอ็ม กองทองนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ อ่า สภาพนิ่มๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ วาย เอ็ม กองทองหนึ่งร้อยสิบห้ามือหมุนหน้านะครับฝันเกินไม่มีขาวเลยนะครับเครื่องเดิมๆนะครับ เอฟ ซี แต่พี่ชัยจับอัพทำสีนะครับตัวนี้พี่ชัยให้เลยนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ถ้าติดตามมาใน YouTube ช่องรถไถคนจนนะครับ พี่ชัยลดให้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงสยามคูโบต้านะครับ เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางนะครับสภาพเดิมๆนะครับในนิ่มๆเลยนะครับพี่ชัยไม่ได้ล้างได้อะไรเลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับล้อยางเปอร์เซ็นต์นะครับพี่ชัยให้เลยนะครับ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับสยามคูโบต้ารุ่นฝาเว้าตัวนูนนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยนะครับสภาพเดิมๆสวยๆนะครับตัวนี้พี่ชัยจัดให้เลยนะครับอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นสยาม เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เอฟ ซี ดี นะครับที่พี่ชัยกับพี่สันรีวิวนะครับ ช่วงนี้พี่สันไม่ได้มาเลยนะครับ เอฟ ซี เพราะพี่สันพี่สันเขากำลังลงนากันเลยนะครับพี่สันกับพี่เอนะครับเนาะพี่ชัยก็ฉายเดี่ยวเลยนะครับเนาะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับเนาะ พี่ชัยก็ต้อนรับทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับก็อย่าถือสากดเคืองนะครับเนาะก็รักและคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนแหละนะครับเนาะก็หมั่นดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนนะครับเนาะก็ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับโครงตัวนี้สวยเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับตัวนี้จะเป็นตัวนูน เอฟ ซี ดี นะครับมาพร้อมกับล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับ สภาพสวยๆนะครับ โครงตัวนี้นะครับพร้อมล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับพี่ชายให้เลยนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้าน อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับสภาพเดิมๆนะครับในไม่เคยได้แกะได้รื้อนะครับมาพร้อมกับโครงกระทิงแดง เค เจ็ดสอง นะครับโครงกระทิงแดง เค เจ็ดสอง นะครับตัวนี้นะครับพี่ชายให้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดนะครับ อ่ะพี่ เอฟ ซี พี่ชายขอฟังเสียง อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดหน่อยนะสภาพเดิมๆสวยๆนะครับ เอฟ ซี มาฟังเสียงกันนะครับ สินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับ นิ่มๆทุกตัวเลยนะครับพี่ชัยรับประกันได้ว่านิ่มแน่นอนนะครับ น่เห็นป่ะ นิ่มๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับสภาพเดิมๆนะครับเครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับตัวนี้พี่ชายให้เลยนะครับ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นยันมา แอล เอ็ม หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับสภาพเดิมๆนะครับในนิ่มๆนะครับตัวนี้พี่ชายให้ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับขอฟังเสียงยันมาหนึ่งร้อยสิบห้าหน่อยลูก พี่ชายบอกนิ่มๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นโครงสยามนะครับ สยามพัด เอ็ก นะครับ สยามพัดบวกนะครับ เอฟ ซี แหมพี่ชัยก็ขอโทษทีนะครับเนาะ ตัวนี้จะเป็นพัดบวกนะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับมาพร้อมกับล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับ พี่ชัยรับประกันเกียร์ให้พร้อมนะครับ ตัวนี้พี่ชัยเปิดให้เลยนะครับอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับพร้อมล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับแต่ถ้า เอฟ ซี ไม่เอาล้อยางนะครับพี่ชัยก็ลดหย่อนกันไปนะครับล้อยางคู่ละ สามพัน นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พัดบวกนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พัดนะครับสภาพเดิมๆนะครับในนิ่มๆเลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ
เฮ้ย
อาร์ ทีหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
เจว
นะครับ
เช็คเครื่องหน่อย มือหมุนโดนเอาไปไหนอะ
สภาพสวยๆนะครับ
กูก็ตาย
อ่ะเดี๋ยว เอฟ ซี ฟังเสียงเลยนะครับ เครื่องพี่ชัยจะเน้นเครื่องเดิมๆนะครับเนาะพี่ชัยตัดยึดเข้ามานะครับไง เอฟ ซี อยากได้เครื่องเดิมๆนะครับมาดูได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พัดนะครับสภาพเครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับ นิ่มๆเลยนะครับ เอฟ ซี Direct นะครับ ฟันเฟินไม่มีโรยนะครับเสียงดีนิ่มๆเลยนะครับตัวนี้จะเป็นตาโตนะครับตัวนี้พี่ชัยจัดให้เลยนะครับอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระทิงแดง เค เจ็ดสอง นะครับ กระทิงแดง เค เจ็ดสอง นะครับตัวนี้จะเป็นเบรกสองข้างนะครับเหมาะสำหรับขึ้นเขานะครับหรือลากมันนะครับมันจะมีเบรกด้านซ้ายมือนะครับเป็นเบรกเสื้อเพลานะครับแล้วก็เบรกนอกนะครับสภาพโครงเดิมๆสวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับตัวนี้มาพร้อมกับล้อยางใหม่กระทะใหม่เลยนะครับเฉพาะโครงนะครับกับล้อเหล็กนะครับพี่ใจให้เลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ล้อยางใหม่กระทะใหม่คู่ละ สามพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อย สภาพสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับมาพร้อมกับ โครงจ่าเพชร แอล พี หนึ่งศูนย์สอง นะครับพร้อมล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
เดี๋ยวพ่อให้เน็กติดเครื่องดู
เดี๋ยวติดตัวนู้นดีกว่านะครับสัญลักษณ์นะครับรถไถวางบนล้อเหล็กนะครับติดกับไฟแดงไทรงามนะครับ
พ่อให้พ่อให้ติดตัวไหน
สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับยังมีสินค้าให้ เอฟ ซี เลือกชมอีกเยอะนะครับพี่ชัยก็ไม่ค่อยได้อัปเดตบ่อยๆนะครับเนาะ ก็นานๆจะอัพให้ลูก เอฟ ซี ดูทีนึงนะครับตัวนี้จะเป็นโครงคอสโมนะครับคอสโมหางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับสภาพเดิมๆนะครับ เอฟ ซี ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับตาโปนนะครับตาโตนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่น เอา สองหมื่นหกพัน ก็พอนะครับ เอฟ ซี เนาะ ตัวนี้จะเป็นโครงสยามแท็กเตอร์หางปีกนะครับ สภาพสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ มาใหญ่ใหญ่ขอตัวนี้อีกตัวนึงลูกสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวติดให้ เอฟ ซี ดูนะครับเนาะว่า สภาพเดิมๆสวยๆนะครับอาร์คเอิร์กไม่เคยได้รื้อได้เปิดเลยนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ พี่ชัยก็จะสรรหาสิ่งดีๆราคาถูกๆมาให้ เอฟ ซี กันนะครับเนาะ นี่ นิ่มเลยนะครับ เอฟ ซี เครื่องไม่เคยได้รื้อได้เปิดเลยนะครับสภาพสวยๆนะครับ ข้างในนิ่มๆเลยนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบพัดตาโตนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้พี่ชัยจัดให้เลยนะครับอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงกระทิงแดง เค เจ็ดสอง นะครับ เอฟ ซี ครับกระทิงแดงเข้าเยอะเลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้านโครงบิ๊กจิ๋วหางโป่งนะครับโครงอัพใหม่ผ่าใหม่นะครับมาพร้อมกับล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมล้อยางนะครับ เอฟ ซี แต่ถ้า เอฟ ซี เอาล้อเหล็กไปก็โครงก็หมื่นเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงสิงห์สยามนะครับ โครงสิงห์สยามนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับตัวนี้จะเป็น อาร์ ที เก้าสิบ นะครับสภาพเดิมๆสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ โครงลิงลมสายฟ้านะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อย เดิมๆเลยนะครับ เอฟ ซี เครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อย พัดตาโตนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงสยามแท็กเตอร์นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ สนอกสนใจสินค้าตัวไหนนะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ ยังมีสินค้าให้ เอฟ ซี เลือกชมอีกเยอะนะครับเดี๋ยวพี่ชัยจะพาไปดูเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงจักรเพชร แอล พี หนึ่งศูนย์สอง นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ โครงกระทิงแดง เค เจ็ดสอง นะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เครื่อง อาร์ ที เก้าสิบ นะครับสภาพเดิมๆสวยๆนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เฮ้ย เอฟ ซี พี่ชายพูดผิดนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ แหม่ <laughs> ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เอฟ ซี ตัวนี้ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับตัวนี้จะเป็น Thunder นะครับตาสีฟ้านะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับในนิ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงช้างสยามนะครับมาพร้อมกับล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็น ที เอฟ หนึ่งร้อยห้า แอล เอ็ม เจ้าโลกนะครับสภาพเดิมๆสวยๆนะครับแต่พี่ชัยสาดสีนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ โครงช้างสยามนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ร้านพี่ชัยตั้งอยู่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ หรือจะมาหาพี่ชัยนะครับจับ จี พี เอส มาที่ร้านได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ อยู่ติดกับไฟแดงไทรงามนะครับสัญลักษณ์นะครับล้อเหล็กวางบนเอ้ยเครื่องโครงวางบนล้อเหล็กนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เอฟ ซี นะครับ เครื่องโครงสวยๆทั้งนั้นนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ ไปเดี๋ยวพี่ชัยพาไปดูด้านนี้นะครับ หรือจะเป็นด้านรถปั่นนะครับ สามสี่ศูนย์แปดนะครับหลังคาแดงนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์ ผานด้านหลังผานหลังนะครับ สภาพเครื่องสวยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาติดรถไถพ่อหน่อย นะครับเดี๋ยวให้ลูกชายรีวิวถ่ายให้ดูเลยนะครับว่า เครื่องดีนะครับเกียร์ดีนะครับขับไม่หอนไม่ไอนะครับไม่จามนะครับ ลองขับดูเลยลูกลองขับเดินหน้าถอยหลังให้ เอฟ ซี ดูสินะครับ อ่า ลองขับเลยบ้างลองขับเลยลูก อ่านะครับ
ดีแล้ว
เอา ลองขับดูลูก นะครับตัวนี้สามสี่ศูนย์แปดนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์หนึ่งชิ้นนะครับ ผันหลังนะครับเครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อเลยนะครับ คนขับก็ลูกชายพี่ชัยนี่แหละครับเนาะถอดเสื้อร้อนนะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี ขับดีนะครับไม่มีหอนไม่มีไอเลยนะครับน้ำมันเครื่องไม่ดันนะครับ สวยๆเลยนะครับรถสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้พี่ชัยจัดให้เลยนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ รถสวยๆนะครับ เครื่องดีจริงๆนะครับ เอฟ ซี นะครับ นกสนใจนะครับจะเข้าไร่เข้าสวนนะครับไงพี่ชัยก็ฝากร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามไว้ด้วยนะครับ มาแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับ วิ่งดีนะครับ ครับขับดีนะครับ เอฟ ซี ดอกยางใช้ได้อีกนานเลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรเลยนะครับยอยพุงยอยปั่นหนาตึ๊บเลยนะครับไม่เคยได้ใช้งานเลยนะครับยอยปั่นนะครับ ตัวหุ้มหุ้มยังติดอยู่เลยนะครับผานใบเต็มนะครับ ผานใบเต็มเลยนะครับ ภาพเครื่องสวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ สามสี่ศูนย์แปดนะครับ ดอกยางยังใช้ได้นะครับ อ่ะดับเลยลูกลองขับสามหกดูสิอ่า ไปเดี๋ยวพี่ชายจะพาไปดูคันนี้คันนี้ผ่านนะครับ เอฟ ซี เครื่องขับดีอะไรดีนะครับสามสี่ศูนย์แปดนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับมาดูตัวนี้นะครับ แอล สามหกศูนย์แปดนะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆเลยนะครับ อุปกรณ์ผานไถนะครับกับผานด้านหน้านะครับ สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับเครื่องไม่มีไอน้ำไม่มีดันแน่นอนนะครับดอกยางก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆเลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ขับดีนะครับ เอฟ ซี ปื๊ดเลยนะครับ รถสวยๆนะครับ ตัวนี้พี่ชัยก็จะรีวิวให้ดูนะครับว่า ร้านพี่ชัยมีสินค้าอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับนี่เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับท่านใดสนอกสนใจเครื่องโครงรถปั่นนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับมีให้ เอฟ ซี เลือกชมอีกเยอะนะครับ ไงพี่ชัยก็ฝากร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามไว้ด้วยนะครับ พี่ชัยการันตีได้เลยว่าสินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับคุณภาพทุกชิ้นนะครับ เห็นไหมครับขับดีนะครับ รถสวยๆนะครับ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับมีผานด้านหน้ากับผานไถนะครับ ผานเผินก็สวยนะครับ ยอยเยยดีนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ เครื่องสวยๆนะครับ ผานใสสวยนะครับ เครื่องแห้งเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ อ่ะดับเลยลูกน้องขับสามเก้าดูนะครับ สนอกสนใจนะครับ ไงก็มาดูชมได้เลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับพี่ชัยจะอัปเดตนะครับปกติพี่ชัยจะไม่ได้ขับให้ดูเลยนะครับแต่วันนี้ เอฟ ซี ขอมาเยอะนะครับพี่ชัยลองขับให้ดูหน่อยนะครับ พี่ชัยจัดให้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นยันมาสามสิบเก้าแรงนะครับ สามที นะครับตัวนี้รถใหม่นะครับ เอฟ ซี นะครับรถวิ่งได้แค่พันกว่าชั่วโมงเองนะครับมีอุปกรณ์ผานด้านหน้ากับผานไถนะครับรถสวยๆนะครับ รถสวยๆเลยนะครับไงก็ฝากร้านทวีชัยเจริญยนต์ด้วยนะครับตัวนี้พี่ชัยจัดให้เลยนะครับอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับตัวนี้เล่มเอกสารชุดโอนพร้อมเลยนะครับทุกคันนะครับพร้อมหมดเลยนะครับสภาพสวยๆนะครับรถสวยๆนะครับไม่มีไอไม่มีพ่นแน่นอนนะครับเครื่องนิ่มๆทุกคันนะครับรถไถพี่ชัยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไปเลยปื๊ดไปเลยครับขับดีนะครับ เอฟ ซี ลูกชายชอบนะครับคันนี้นะครับวิ่งไปแล้วนะครับไม่มีหอนไม่มีไอไม่มีจามแน่นอนนะครับดอกยางสวยๆนะครับตัวนี้นะครับพี่ชัยจัดให้เลยนะครับอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าเป็น เอฟ ซี พี่ชัยนะครับ สามแสน บาทนะครับรีบเลยนะครับรถคันนี้วิ่งแค่พันกว่าชั่วโมงนะครับตัวนี้จะเป็นยันม่านะครับสามสิบเก้าแรงนะครับรถสวยๆนะครับรถสวยๆนะครับขับดีนะครับ เอฟ ซี ไม่มีหอนไม่มีไอไม่มีจามนะครับดอกยางสวยนะครับผันลงผันหลังยังสวยมากเลยนะครับสนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับเบอร์โทรพี่ชัยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่งนะครับอยู่อำเภอไทรงามนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับหรือถ้ามาหาไม่ถูกนะครับมาจับ จี พี เอส มาที่ร้านได้เลยนะครับรถสวยๆนะครับสามสิบเก้าแรงนะครับฐานเผินสวยๆนะครับรถยังมันอยู่เลยใหม่อยู่เลยนะครับสภาพสวยๆนะครับโอเคนะครับไงพี่ชัยฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรถปั่นนะครับสามสี่ สามหก สามเก้านะครับหรือจะเป็นในด้านรถอีแตนนะครับอ่ามาดูรถอีแตนกันต่อนะครับสินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับยังมีให้ เอฟ ซี เลือกชมอีกหลายรายการนะครับเนาะตัวนี้จะเป็นรถอีแตนมาจากชัยภูมินะครับเพลาลอยนะครับคอกสวยกว้างนะครับยาวเก้าศอกนะครับพร้อมเครื่องยันมาเจ้าโลก แอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้านะครับตัวนี้พี่ชายให้เลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับพี่ชายจัดให้เลยนะครับพร้อมเครื่องนะครับกระบะสวยคอกสวยนะครับตัวนี้จะเป็นอีแตนหน้าตัดนะครับตัวนี้เครื่อง อีซูซุ นะครับเครื่องสี่สูบนะครับตัวนี้พี่ชายจัดให้เลยนะครับอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะครับ
มากต้นจะตกเลย
สโลทุกคันนะครับคอกสวยนะครับคอกสวยมากนะครับเครื่องสี่สูบนะครับเอาแบตมาใส่ก็ขับได้เลยนะครับ เอฟ ซี ถามบอกพี่ชัยลองถ่ายดูทั้งตูดบ้างดิว่าเอาพี่ชัยจัดให้ดูเลยนะครับตัวนู้นอีแตนชัยภูมินะครับยาวเก้าศอกนะครับตัวนี้แตนหน้าตัดหัว พี ดี เค นะครับกระบะยาวเจ็ดศอกนะครับพื้นสวยนะครับอ้าวพี่ชัยจัดให้เลยนะครับ นี่นะครับพี่ชัยจัดให้เลยนะครับ คอกกระบะสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หกหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นอีแตนหัว พี ดี เค นะครับกระบะยาวเก้าศอกนะครับพื้นเรียบนะครับ กระบะยาวเก้าศอกพื้นเรียบ นะครับ เกือบสิบศอกแล้วครับ เอฟ ซี นะครับ คัสซีสวยนะครับสโลนะครับสโลลูกอย่างใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ พี่ชัยจัดให้เลยนะครับตัวนี้แตนมีทะเบียนนะครับ ที่พี่ชัยกับพี่สันพี่เอรีวิวนะครับ ตัวนี้ไม่มีเครื่องนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับหัว พี ดี เค นะครับ ตัวนี้จะเป็นอีแตนหน้าตัดนะครับมีกระจกหลังคาพร้อมนะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ ระบบไฟติดหมดเลยนะครับ ห้าเกียร์สโลแยกห้า ห้าเกียร์เหมือนกันห้า speed นะครับเบรกมือพร้อมนะครับ รถอีแตนสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้คัสซีสวยนะครับกระบะเปิดข้างนะครับ คอกเหล็กนะครับสโลใหญ่นะครับสโลใหญ่เลยนะครับตัวนี้พี่ชัยก็ให้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะครับ วันนี้พี่ชัยจะพูดยาวหน่อยนะครับ เอฟ ซี ขอมาเยอะนะครับถ่ายทั้งหัวถ่ายทั้งหางให้ดูถ่ายทั้งตูดให้ดูบ้างนะครับพี่ชัยถ่ายแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับ มาเลือกชมได้เลยนะครับ วันนี้จะเป็นโครงราคา ห้าพัน หกพัน นะครับยังมีให้ เอฟ ซี เลือกชมอีกเป็นร้อยกว่าโครงแน่นอนนะครับเนาะก็ขอขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับที่คอยให้กำลังใจช่องรถไถคนจนมาโดยตลอดนะครับเนาะ พี่ชัยก็ซึ้งนะครับเนาะ ก็ขอให้ เอฟ ซี รวยๆถูกหวยรางวัลที่สองทุกคนนะครับรางวัลที่หนึ่งพี่ชัยขอ <laughs> มาดูข้างในต่อนะครับ เอฟ ซี นะครับ ตัวนี้ก็ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับตัวนี้จะเป็น วาย เอ็ม กองทองหนึ่งร้อยสิบห้านะครับมือหมุนหน้านะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับตัวนี้จะเป็น จี เอ ขอบยางนะครับ เอฟ ซี แปดแรงนะครับติดนิ่มๆนะครับ แปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยนะครับสภาพเดิมๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น อี ที เก้าสิบห้า นะครับสภาพเดิมๆนะครับเก็บสีนิดๆนะครับ นิ่มๆนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น วาย เอ็ม กองทองหนึ่งร้อยห้านะครับมือหมุนหน้านะครับสภาพเดิมๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ราคาที่พี่ชัยเปิดไปนะครับลดทุกตัวนะครับ เอฟ ซี นะครับขอให้ เอฟ ซี ชอบจริงๆนะครับพี่ชัยลดทุกตัวนะครับ ตัวนี้ อาร์ ที หนึ่งร้อยนะครับสภาพเดิมๆสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยนะครับ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับสภาพเดิมๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น อี ที หนึ่งร้อยสิบนะครับเป็นเครื่องบิวนะครับเปลี่ยนปลอกเป็นแหวนเป็นลูกนะครับ ต้นทุนพี่ชัยนะครับ เอฟ ซี ฟังดีๆนะครับซื้อมาแรงละพันบิวไปอีก เก้าพัน นะครับทุนมัน สองหมื่น นะครับพี่ชัยจัดให้ เอฟ ซี พี่ชัยเลยตัวละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีรับประกันทุกตัวนะครับ สภาพเครื่องโครงสวยๆนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับยังมีสินค้าให้ เอฟ ซี เลือกชมอีกเยอะนะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบสวยๆนะครับเป็นเครื่องบิวนะครับเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อี ที เก้าสิบห้า นะครับบิวเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับสวยๆนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ ยังมีสินค้าให้ เอฟ ซี เลือกชมอีกเยอะนะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่งนะครับ หรือจะเป็นในด้านโค้งใหม่นะครับ ก็เหลืออยู่สี่ตัวสุดท้ายนะครับ เอฟ ซี บอกพี่ชัยเมื่อไหร่จะจัดโครงโปรนกสักทีนะครับให้มันหมดสี่ตัวก่อนนะครับ เอฟ ซี หมดโครงสี่ตัวเหลือเครื่องอีกสองตัวนะครับ ทั้งหมดนี้พี่ชัยจะจัดโครงโปรนกให้เลยนะครับ กระทิงแดง เค เจ็ดสอง นะครับพี่ชัยจัดให้เลยนะครับอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ เค เจ็ดสอง ใหม่ๆนะครับ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับถูกกว่า ในร้านแน่นอนนะครับ มุยเล้งบางนานะครับตัวละ หนึ่งหมื่นหนึ่ง เอ้ย สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สวยๆมาเลือกชมได้เลยนะครับ เครื่องใหม่จัดโปรนะครับ ยันมา ที เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า นะครับเครื่องใหม่นะครับไทย เอฟ ซี ไปซื้อในตลาดนะครับในร้านนะครับ สี่หมื่นพัน นะครับพี่ชายจัดให้เลยนะครับ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับเหลืออยู่สองตัวสุดท้ายนะครับ เอฟ ซี รีบๆเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่ชัยก็ พูดมาเยอะแล้วนะครับขอแห้งนะครับ เอฟ ซี <laughs> ก็ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะครับเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่องรถไถคนจนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ